สั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ อ่ะกรอบแกรบนี่หาย
มั่นใจไหมคะว่าดีบูนดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูนดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริง
เชื่อใช่ไหม เราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองนะคะว่ามันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเองก็เป็นยังไงคะหลังที่จากได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อไม่ผิดหวังนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลนะตอนนี้และตอบโจทย์และมีรีวิวเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเราเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะมาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนและเห็นผลได้ไวมากๆเลยนะคะเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
อ่าดิฉันชื่อผินนะคะ
ค่ะอายุหกสิบห้าปีนะคะอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ อยู่เออ หมู่บ้านไอซอยเก้าประชาอุทิศเก้าสิบค่ะแล้วก็อยู่สมุทรจากอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับลูกค้าที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะที่เมื่อก่อนเนี่ยเห็นว่าเอออยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าพี่ผิดนะคะเมื่อก่อนมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดช่วงที่แรกเลยก็ปวดหัวไหล่ค่ะแต่ก็ตอนหลังมาก็ลงมามันมาปวดลงที่เข่า
ค่ะปวดไหล่เนาะ อือฮึ
ปวดแต่ก็หายากินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกสาวก็ไปซื้อยาไอ้พวกผลิตภัณฑ์ไอ้พวกนี้ละอาหารเสริมเนี่ยมาให้กินอยู่สามกล่อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลย
ก่อนอื่นก็คือตอนแรกปวดเข่านะคะปวดเข่าอยู่แล้วนะคะแล้วเห็นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุโดยการหกล้มเหรอคะ
อืม ปวด ใช่หกล้มค่ะ
ค่ะ
ล้มลงไปตอนนี้ยิ่งปวดหนักกว่าเดิมปวดจนทรมานมากๆปวดมันเจ็บมันปวดอ่ะมันปวดปวดแบบบอกไม่ได้เลยว่ามันปวดขนาดไหนอ่ะ
อืม อืมมันปวด อืม อืมสำหรับใครที่ฟังอยู่ก็คือคงเข้าใจนะว่าคนที่ปวดเข่ามีอาการปวดแบบไหนใช่ไหมคะพี่
ปวดมาก ใช่ ใช่ ใช่ปวดมากๆเลยอ่ะ
ค่ะแล้วทนทรมานมาประมาณกี่ปีคะ
เป็นปีอะค่ะ
เป็นปีเลยก็คือทนกับความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้นค่ะ
เป็นปีใช่ทนกับทนไปเจ็บปวดอะค่ะ
แต่ว่า ช่วงระหว่างปีนี่คือไปทานสินค้าตัวอื่นมาด้วยแล้วก็ทานพวกยาลดปวดใช่ไหมคะ
ใช่ อ่ายาลดปวดยาอะไรที่หมอเขาให้มา
อือฮึ
มันก็ไม่หาย
แล้วเห็นบอกว่าคุณหมอบอกว่าเอ่อคุณหมอให้ผ่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่คุณหมอให้ผ่าแต่เราไม่ผ่าเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกิดผ่าไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย
อืมเรามีความกังวลว่าถ้าเราผ่าตัดไปแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ เออ
มีการพักฟื้นนานใช่ไหมคะ
ใช่ต้องพักฟื้นนานลูกเต้าก็ต้องทำงานไม่มีใครมาดูแล
อืม อ่าไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเอง
เราก็เลยเออไม่อยากเป็นภาระลูกก็เลยไม่ผ่า
อ่า ค่ะ
แม่ไปผ่าแม่ไปผ่าบอกแม่ไม่ผ่า
ค่ะ
แม่ผ่าไม่ได้เพราะไม่มีคนดูแล
อืม อ
เออื
มค่ะนี่ก็เรียกว่ามีความกังวลเนาะสำหรับถ้าเราจะผ่าตัดค่ะ
ก็เลย ใช่กังวล ถ้าเราจะผ่าตัดก็คือกังวลมากๆตรงนั้นนะคะ
อือฮึ
ก็เลย หันมากินตัวนี้ดู
ค่ะแล้วค่าค่าผ่าตัดเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่คุณหมอได้แจ้งไหมคะ
ว่า ก็มันเราใช้บัตรทองอะค่ะใช้บัตรทองก็ไม่ได้เสียอะไร
อ๋อเห็น อืมถึงแม้ว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดแต่เราก็ไม่อยากผ่าเพราะเราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานนั่นเองใช่ไหมนะคะแล้วก็พักฟื้นนานเนาะ
แต่ว่า ใช่ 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 ใช่พักฟื้นนานอะเป็นปีอะพักฟื้นอะแล้วมันไม่ได้ผ่าข้างเดียวมันต้องผ่าทั้งสองข้างหัวเข่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
ใช่
แล้วหลังจากที่นะตัดสินใจละว่าเราลองทานตัวอื่นมาแล้วไม่เห็นผลนะคะผ่าก็ไม่อยากผ่าก็เลยตัดสินใจทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะ
อืมใช่ไม่เห็นผล ใช่ ซองที่สามอะค่ะรู้สึกว่าซองแรกก็เออยังไม่ได้พอซองสองพอซองที่สามรู้สึกเออดีขึ้นเลยอะ
ค่ะ โอ้ซองที่สามเท่านั้นเองค่ะเรียกได้ว่าผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ
ค่ะ ซองที่สามใช่ซองที่สามผลลัพธ์ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
มันเป็นยังไงคะผลลัพธ์ที่เราได้สัมผัสกัน
ก็มันค่อนชั่วปวดอะค่ะ
อือฮึ
ค่อนชั่วปวดไปเลยอะแต่ว่าอืม
ชั่วปวดหมายความว่า
เราหายปวด
อ๋อ <laughs> ชั่วปวดก็คือหายปวดตั้งแต่สามซองแรกนะคะ
คือเราหายปวดใช่สามซองแรกเราหายปวดไปเลยก็เลยบอกลูกว่าเออดีนะเดี๋ยวแม่กินอีกแม่จะสั่งอีกก็เลยอ่ะสั่งมาต่ออีก
อือฮึ อือฮึ อืม
สองสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ ไม่เป็นแล้วนะคะหลังจากที่ดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกและสั่งเพิ่มนะคะทานหมดไปสองกล่องตอนนี้เดินได้เดินคล่องเดินขัดไหมคะเสียงก๊อบแก๊บเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่ ใช่ ไม่ อ่ะข้างกรอบแก๊บนี่หายเลยค่ะแต่ข้างนี้เรามันเกิดอุบัติเหตุมันมามันเป็นมากไงเราก็หายปวด
อ๋อหายไปเลยนะ อือฮึ ค่ะ หายปวด
แต่มันก็ยังมีบางครั้งมันก็จะขัดขึ้นมาเงี้ยบางทีเหมือนว่าหัวเข่าช่วงเราล้มไปอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันไป เป็นอะไรเราไม่รู้ไงเพราะเราไม่ได้ไปตรวจ <laughs> ใช่
ค่ะ ค่ะมันก็มีบ้างเนาะแต่ถามว่าประสิทธิภาพในการฟื้นฟูนี่ไวนะ
เออแต่ว่า ยาไวมากแต่หายปวดตอนนี้ก็หายขัด
อือฮึ อืมหายขาดเดินได้เดินคล่องเรียกได้ว่าประทับใจมากนะคะแล้วถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสักสิบคะแนนพี่ผินให้เท่าไหร่คะ
ใช่ ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะมีสิบให้สิบนะคะแล้วก็ลองเลยไม่ผิดหวังแน่นอนเกิดจากแค่ฟังอย่างเดียวไม่หายนะใช่ไหมคะพี่ผิน
ค่ะ ค่ะ ได้ถ้าฟังอย่างเดียวไม่หายค่ะเราต้องทานค่ะถ้าเป็นอยู่แล้วเราต้องทานเลยค่ะทานแล้วจะรู้ผลเลยค่ะ
<laughs> ค่ะต้องทานอืม อือหืออือหือ แล้วเป็นยัง
สามซองแรกนี่โอเค เดินได้สบายไม่ปวด
สามซองแรกคือรู้เรื่องอะ
รู้เรื่องเลยค่ะไม่ปวด
รู้เรื่องใช่ไหมคะก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะมันมีห้าซองนะคะแวบแรกที่พี่ผินรู้สึกมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันน้อยไหม
อ่า ใช่ เออใช่เราคิดว่ามันน้อยไปไหมคุณปุ๊ก
อืม ค่ะ
เราว่าอย่างนี้มันน้อยไปไหมเนี่ยคุณปุ๊กว่า
อืม อืม
คุณปุ๊กบอกลองพี่ผินลองทานดูก่อนอ่ะโอเคลองทานก็ลองทาน
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่สัมผัส
แต่พอ สามซองแค่นั้นเองเรารู้ผล
อ่ะฮะ อ่านี่นะคะ
พอซองที่ห้าเราก็เออดีขึ้นเยอะ
อือฮึ
พอเข้ากล่องที่สองสบายแล้ว
รู้เรื่องนะคะ
อืม
อยากจะบอกทุกท่านที่ดูอยู่นะคะทำไมเราถึงถึงถึงมั่นใจในสินค้าว่าเอ๊ะเพียงห้า ห้าวันแรกหรือว่าสามซองแรกลูกค้า
ใช่
จะสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าสารสกัดมันเข้มข้นนั่นเองนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มายืนยันว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกปวดมาหนึ่งปีคุณหมอนัดผ่า
สามซองแรก หนึ่งปี ใช่
ทานทุกทำทุกวิธีแล้วไม่ดีขึ้น
ทุกวิธีไม่ไม่หายปวดตลอดใช่
ค่ะ แล้วสินค้าดีๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ผินกล้าบอกต่อกับคนอื่นไหมคะ
กล้าค่ะ
กล้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ขนาดเราเพิ่งกินไปสองซองเรายังไปบอกต่อคนอื่นเลยบอกว่ามันดีนะเนี่ยกินไปสองซองแล้วนะดีขึ้นเลยนะ
อ่า อืม อือ อ่านี่นะคะไม่ดีจริงไม่กล้าบอกต่อแน่นอนใช่ไหมคะความประทับใจอะค่ะในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลพี่ผินประทับใจยังไงบ้างคะ
เราบอกเขาอย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ก็ประทับใจในตัวที่เขากินเรากินเข้าไปแล้วเขาทำให้เราหายเจ็บหายปวด
อืมคือ
ตรงนี้แหละประทับใจมาก
อืมหายเจ็บหายปวด
ที่การใช่หายเจ็บหายปวดเพราะเราทรมานมามากเลยไง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทรมานจนว่ามันไม่ไหวอ่ะแต่พอไม่ได้กินแล้วเออประทับใจมาก
อือฮึ อืมนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจค่ะว่าดีบูลเนี่ยช่วยลดอาการปวดแล้วก็ลดได้ไวมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อแล้ววันนี้ค่ะพี่ผินไม่เพียงแค่จะมาบอกเล่าความประทับใจนะยังจะมาทานให้ดูเป็นการ confirm ว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่ผินจะทานให้ดูเลยอ่ะเริ่มเลยค่ะในหนึ่งกล่องมันมีกี่ซองคะ
มีห้าซองค่ะ
อืมหนึ่งกล่องจะมีห้าซองเท่านั้นนะคะแต่ว่าเข้มข้นเนาะพี่ผินเนาะ
ค่ะ ค่ะเข้มข้นค่ะเพราะว่า
อ่ะ
แล้วเห็นผลเลยห้าซองนี้
เห็นผลเลยนะคะเราก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าประมาณนี้นะคะน้ำเปล่าครึ่งแก้วก็พอนะคะ พี่ผินจะแกะซองออกมาแล้วนะคะ เทเลยค่ะผงเป็นสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองค่ะ
ผงเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะนี่นะคะ
ค่ะ
ผงเป็นสีเหลืองนะคะอ่ะคนเลยค่ะแต่พี่ผินนะคะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงกินแล้วเห็นผลจริงๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ทานง่ายไหม
ทานง่ายค่ะ
อือหือทานง่ายแล้วทานน้อยเนาะเพียงแค่วันละหนึ่งซองอืมค่ะ
ใช่วันละหนึ่งซองเองไม่ต้องทนทุกข์ทรมานแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะเพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นเองไม่ต้องทานเยอะหนึ่งเลยข้อดีของผลิตภัณฑ์ดีบูนะคะก็คือหนึ่งเลยทานน้อยคือวันละหนึ่งซองสองทานง่ายไม่มีรสขมฟอ
<laughs> สุดยอดค่ะ ใช่วันละหนึ่งซอง อืม ไม่มีรสไม่มีรสขมไม่มีเฟื่อนค่ะ
อืม อือหืออ่ะพี่ผินจะทานให้ดูแล้วนะคะเป็นการฟื้นฟูที่ง่ายมากๆนะคะเพียงชงดื่มวันละหนึ่งซองนะคะหลังอาหารเช้าหมดลงไปแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะหมดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ confirm อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีอะไรค่ะปกติเหมือนกินเรา
อืมรสจืดไหมคะ ไม่ขมไม่เฝื่อน
จืดค่ะ ไม่ขมไม่เฟื่อนค่ะ
ไม่คาว
ไม่คาวค่ะ
อ่าการันตีจากผู้ใช้จริงนะคะแล้วก็เห็นผลไวเนาะสามซองรู้สึกสบายการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะอาการเบาขึ้นโอเคนะคะก็วันนี้นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะพี่ผินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
confirm อีกหนึ่งเสียงนะคะว่าสินค้าดีบูนนะคะช่วยลดอาการปวดไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกนะคะลองดีบูนนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเรามีเคสรีวิวทั้งหมดเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วมาตามดูในครั้งถัดไปนะคะว่ารีวิวท่านต่อไปจะเป็นจังหวัดอะไรนะคะวันนี้เรากับปุ๊กกับพี่ผินนะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ